ครับนอกจากนี้นะครับทางผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 2 ครับหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดหนองคายครับ พลตรีหม่อมหลวงปวีจักรพันธ์ครับผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้มีการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัย พร้อมตรวจเยี่ยมการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ตำบลกองนางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยจากแม่น้ำโขงที่มีระดับสูงหนุนเอ่อเข้าท่วมพื้นที่เกษตรกรและบ้านเรือน โดยเขารับฟังการสรุปการสถานการณ์น้ำท่วม และก็ร่วมการประชุมหารือกับส่วนราชการ เพื่อให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทั่วถึงและก็ทันเวลา จากนั้นครับก็ได้เดินทางไปตรวจความพร้อมของยานพาหนะ ซึ่งทางหน่วยก็ได้มีการบูรณาการกับหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ 25 ได้นำมาซอยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนพร้อมมอบอาหารและก็น้ำดื่มบรรจุขวด ตรากองบัญชาการกองทัพไทย สิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบอุทกภัย ทางนี้ครับสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลเข้าซอยเหลือพี่น้องประชาชน มีชุดบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 81 นาย ยานพาหนะจำนวน 24 คัน ประกอบไปด้วยนะครับเรือ 6 ลำ รถขั้วสนาม 2 คัน รถประปาสนามเคลื่อนที่ 2 คัน รถว่างสะพานเครื่องหนุนหมั่น 2 คัน รถสุขา 1 คัน และก็ยานพาหนะ 11 คันครับ